กราบสวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับ ก็จะ มาพูดเรื่องธรรมะที่ทุกคนอาจจะติดอยู่หรือว่า เข้าใจอยู่แต่ยังไม่แจ้งนะครับ เราจะได้เข้าใจเรื่องความคิดกับตัว อาการรับรู้และก็ตัว สิ่งที่เรียกว่า จิตธรรมชาติจิตดั้งเดิม หรือว่าจะเป็นธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ที่ไม่เคย มีตัวมีตนนะครับ ตัวรู้ตัวนี้ไม่ใช่การปรุงแต่งนะครับ แต่แค่ มาอาศัยการปรุงแต่งนะครับ ตัวรู้นี้เป็นตัวรู้ไม่ได้ปรุงแต่งนะครับ ไม่มืดไม่สว่าง ไม่ดีไม่ชั่ว ไม่มีบุญมีบาปนะครับ ไม่มีรักโลภโกรธเกลียดอะไรนะครับ ถ้าเข้าใจได้ ก็สามารถ ทำให้ชีวิตประจำวันของเราไม่อึดอัด และก็ไม่มีความสงสัยนะครับ เพราะว่าความสงสัยนี่มันก็ตัว ปัญหานะครับ อยู่ในสังโยชน์ก็ความสงสัยนี่ก็เป็นตัวปัญหาเป็นตัวปิดกั้นเนาะ เราจะได้เข้าใจนะ ทีนี้ก็จะให้เรา มาฟังนะครับ ฟังธรรมะจากข้าพเจ้านะครับ ถ้า ใครที่ยังติดตามนะครับ แล้วก็ ฟังแล้วเผื่อมัน ไม่เข้าใจไม่เข้าใจในคลิปผ่านมา อาจจะมาเข้าใจในคลิปนี้ ก็สามารถ มันจะสอดคล้องกันนะครับ ความหมายผมพูดเรื่องการฝึกรู้สึกตัวหรือว่าการทวนกระแสจิต มันก็คือการฟังเนี่ยเราทวนกระแสจิตนะครับ ก็ทวนเข้า มาเห็นตามความเป็นจริงนะครับ ก็จะ สามารถทำให้เราตื่นรู้เนี่ยคำว่าตื่นรู้เนี่ย คำว่าตื่นรู้เนี่ย คือตัวธรรมชาตินี่แหละคือตื่นรู้อยู่ตลอดเวลานะครับ อาการรับรู้หรือว่า อาการหรือว่า ความหมายต่างๆที่มันเกิดนี่มันไม่ใช่การตื่นรู้เนาะมันเป็นความหมายที่ความคิด ไปอธิบายความคิดนะครับตัวสังขารนะครับ สิ่งนี้เป็นตัวปลอมเป็นคราบของ มายาเป็นคราบของอวิชชานะครับ มาฟังกันนะครับ ทีนี้เราจะได้เข้าใจนะครับ ก็บางคนก็เริ่มเข้าใจแล้ว นะครับ เข้าใจเรื่องว่ารู้นะครับถ้ารู้แรกเนี่ย รู้แรกนี้ก็คือไม่มีความหมายอะไรนะครับไม่มืดไม่สว่าง ไม่มีดีมีชั่ว แต่เจือปนอยู่ในความมืดความสว่าง หรือว่า เจือปนอยู่ใน ทุกสรรพสิ่งนะครับ แต่ตัวเขาเนี่ย เป็นตัวสภาวะไม่เกิดไม่ดับโดยตรง ธรรมชาตินี้เป็นตัวไม่เกิดไม่ดับโดยตรงนะครับแต่ มันเชื่อมโยงกับการเกิดดับได้อย่างไร มันเชื่อมโยงในกฎไตรลักษณ์ได้อย่างไร มาฟังนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านนะครับอยู่ในกลุ่มก็ดีนะครับถ้าผม ส่งคลิปเสียงนี้ไป ก็ให้เปิดใจฟังนะครับ เราจะได้ เหมือนว่าเปิดใจฟังอ่ะเหมือนว่าจะตื่นรู้จากที่ไหนก็ได้แต่ลองเปิดใจฟังดู นะครับเผื่อมันเต็ม 100% นะครับเหมือนได้เพิ่มเติมปัญญาเราให้มันตื่นรู้มากขึ้น เพราะว่าผมไม่ได้สอนว่าเราจะเอาความเชื่อความจำนี่มาตามหาความเชื่อนะ ไม่ใช่เราจะเอาความเชื่อเริ่มๆนี่มาตามหาความเชื่อแต่เราเอาความเชื่อเนี่ยมาค้นหาความจริง ฟังกันให้เข้าใจเอาความเชื่อเนี่ยมาค้นหาความจริงก่อน ถ้าจะเอาแต่ความเชื่อเนี่ยมาค้นหาความเชื่อเนี่ยเราก็ยังโง่อยู่นะ ยังตกในวังวนของ ความไม่รู้อยู่นะถ้าเราจะเอาแต่ความเชื่อมาค้นหาความเชื่อ เราเชื่อว่ามันอย่างนู้นอย่างเนี้ยการพ้นทุกข์มันต้องอย่างนู้นอย่างเนี้ย มันต้องเป็นระดับ พระภิกษุนะครับระดับ พระได้ จบ นะครับเรียกว่าปริญญาต่างๆนะ จบนักธรรมโทเอกอย่างเงี้ยเราเข้าใจว่า ต่างๆนะครับ ที่เราเข้าใจนะครับเราเอาความเชื่อ มาค้นหาความเชื่อมันก็ยังตกในความไม่รู้อยู่ เมื่อเราเอาความเชื่อก็คืออย่างเช่นเราศึกษาพระสูตรศึกษาตำราศึกษาอภิธรรมเราศึกษาธรรมใน พระไตรปิฎกทีนี้เราเอามาค้นหาความจริง เพราะในความจริงนี้มัน ไม่มีทางที่จะไปเปลี่ยนแปลงเขาได้นะครับ อย่างเช่นทางตาเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงมันไม่ได้ทางหูมันก็เปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้นะครับเขาทำหน้าที่อย่างเงี้ยตลอด เขาแสดงกฎเป็นอนัตตาตลอดนะครับ โอเคนะครับเนี่ยผม จะ รวบรวมยอดธรรมอยู่ในคลิปนี้นะครับถ้าใครฟัง ผมจะรวบรวมยอดธรรมที่ผมจะพูดออกมานี่ให้มันกระแทกให้มันรู้สึกให้มันตื่นรู้ได้นะครับ อะไรคืออะไรเราจะได้แยกความคิดกับธาตุรู้นี่ เป็นคนละส่วนแต่ยังไงไงอย่าคิดว่าอยากจะแยกเขานะ เพราะความคิดกับจิตเนี้ยมัน เป็นเงากันนะครับผมว่าธาตุรู้เนี่ยเป็นเงาของนิพพานหรือความว่างความว่างที่ไร้บริสุทธิ์ความว่างเปล่า ตัวธาตุรู้เนี่ยหรือว่าจิตเดิมก็ได้แต่ตัวความคิดอารมณ์เนี่ย ก็เป็นเงาของจิตอีกทีนะครับมันจะเป็นกิเลสตัณหาก็ได้แต่มันเป็นเงานะครับมันไม่ได้มีตัวมีตน เอาง่ายๆมันเป็นเงาเท่านั้นเองนะครับเป็นเงาสะท้อนออกมาต่อๆกันมานะครับ ผมแสดงธรรมอันละเอียด ให้เราเข้าใจความละเอียดนะครับที่มันมีอยู่แล้ว เราจะพยายามนะครับ เอายังไงก็แล้วแต่เราจะฝึกสตินะครับฝึกรู้สึกตัวฝึกอดข้าวฝึกพยายามทรมานนะครับเพื่อจะต่อสู้กับกิเลส ทำไปเถอะครับพระพุทธเจ้าก็ทำไปแล้ว แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้ทำอย่างเรา ท่านรู้ว่าการสู้รบจะไม่มีวันสงบ นี่แหละที่ทำให้ผมอยากจะอธิบายให้นักปฏิบัติภาวนาให้เข้าใจในปัจจุบันนี้มากขึ้น ท่านบอกว่าการสู้รบหรือว่าสงครามเนี่ยสงครามอย่างเช่นท่านตอนที่ท่านเป็นเจ้าชายเนี่ยออกรบต่อสู้กับ อาซาศัตรูหรือว่าจะเป็นพระเจ้า ประเทศพระเจ้า หลายหลายหลายนะครับหลาย หลายศัตรูด้วยนะครับพระเจ้าปเสนทิโกศลนะครับ พระเจ้า พิมพิสารสมัยก่อนเนาะจะเรียกว่าเป็น บิดาของ เจ้าชายนะครับของอาชาตศัตรูเนาะก็หลายนะครับท่านก็เคยออกรบท่านก็รู้ว่าการออกรบมันไม่เคยสงบ การที่สู้รบเนี่ยมันไม่สงบนะครับใครอยากจะเอาสตินะครับเอาอะไรเอาสมาธิหรือว่าเอา กำลังสติไปต่อสู้กับกิเลส ก็ลองทำไปเลยนะครับผมนี่เคยฝึกมาแล้วนะครับ มันสนุก เหมือนว่าสนุกเริ่มแรกแต่เมื่อผมมาเข้าใจ มันเป็นทางปัญญาทีนี้นะครับมันไม่ได้ผิดหรอกที่เราจะเอาสติไปต่อสู้กับอารมณ์นะครับต่อสู้กับ ความรู้สึกนึกคิดนะครับเป็นอดีตที่เราใช้สติมันดีนะครับ ผมไม่ได้ให้ว่าสอนที่พูดไปนี้ไม่ได้ว่าไม่ให้เรามีสตินะครับไม่ได้ให้เรามีความรู้สึกตัวนะ ไม่ได้สอนไปขัดแย้งไม่ให้เราทำลมหายใจหรือว่าไม่ให้เราไปเดินไปยั่งไปอะไรนะครับผมกำลังสอนให้ท่านรู้ความจริง ผมก็เลยบอกว่าพระพุทธเจ้าท่านก็เคยต่อสู้นะครับกับทุกอย่างนะครับอดน้ำนะครับอดอาหาร6 ปี ไปทำทุกอย่างมาแล้วเนาะ ท่านมันนึกเห็นว่าตอนที่ท่านสู้รบนะครับเพราะว่าท่านอยาก ตรัสรู้ใช่ไหมครับท่านทำทุกอย่าง นึกถึงตอนที่ท่านสู้รบและท่าน วางดาบ เข้าใจไหม เราจะได้ทำให้เราเนี่ยมีช่องทาง เรียกว่ายุติการเข็นฆ่าหรือว่ายุติการความวุ่นวายในใจของเราเพราะเราสร้างศัตรูขึ้นมานะครับเรานี่เป็นเรารู้ว่าความคิดเป็นศัตรูเรา คิดว่ากิเลสเป็นศัตรู เราก็พยายามจะต่อสู้อยู่ตลอดเวลาเพราะว่าคิดได้ว่าเป็นศัตรูใช่เราคิดอย่างเงี้ย แต่พระศาสดาเราว่าการอะไรก็ได้คำว่าสงครามหรือการสู้รบเนี่ยมันไม่เคยสงบมันไม่เคยสันติสุขมันไม่เคยอิสรภาพ มันจะ ก่อความวุ่นวายในใจตลอดนะครับนั่นแหละที่ประเด็นที่ผมอยากให้ท่านเข้าใจว่า สิ่งที่ผมสื่อให้ท่านเนี่ยเปิดของที่เปลี่ยนง่ายของที่คว่ำให้ท่านแค่ฟัง และท่านจะเข้าใจเองว่าสิ่งที่ผมสอนเพื่อให้ท่านได้รู้การปล่อยวางให้รู้การอิสระของจิตนะครับสอนเรื่องว่าอย่าเอาความเชื่อมาค้นหาความเชื่อหรือว่าตามหาความเชื่อ จงเอาความที่เราเชื่อนะมาพิสูจน์ค้นหาความจริงดีกว่า นะครับเราจะเชื่อว่าตำรานั้นมันถูกนะเราจะค้นหาความเชื่อให้มันไล่เป๊ะๆอย่างตำรามันไม่สามารถเป็นความจริงมันเป็นความเชื่อความจำ พูดกันในคลิปนี้นะครับแล้วก็จะแชร์ลงกลุ่มใครรับได้ก็รับใครรับไม่ได้ ก็ ไม่ว่ากันนะครับไม่บังคับบัญชาใครนะครับใครจะ ศรัทธาหรือว่าใครจะยังมีความปรารถนาดี ก็ อนุโมทนาสาธุในจิตของท่านทีนี้ผมกำลังบอกว่า เพราะว่าเราสร้างศัตรูไว้แล้วเราคิดว่าไอ้นั่นเป็นศัตรู แล้วเราก็จะเอาสติปัญญาเนี่ย ไปต่อสู้กับศัตรูตลอดเวลานะครับมันเหมือนว่าเราต่อสู้ตลอดเวลาเราก็คิดว่าเรานี่แหละเป็นผู้ปฏิบัติ ที่จะต่อสู้เอาชนะเขาหรือว่า ต้องมีใครเป็นคนแพ้อย่างเงี้ยกิเลสต้องแพ้ไปอย่างเงี้ยถูกไหมฮะเราก็เข้าใจว่าพระพุทธเจ้าชนะกิเลสด้วยการ อย่างเงี้ยเหมือนพระพุทธเจ้าท่านเคยออกรบนะครับออกรบเห็นทหารถูกฆ่าเห็นการฆ่ากันท่านก็รู้ว่า ท่านเกิดปัญญา ท่านเคยต่อสู้กับ สมัยรุ่นพระเจ้าสุทโธทนะที่เป็นบิดานะครับเอาไปออกรบด้วยท่านก็เห็นความวุ่นวาย เมื่อท่านได้วางดาบลงใจท่านสงบท่านไม่ฆ่าศัตรูเลยนะครับทั้งศัตรูจะฆ่าท่านนะครับ จะทำลายพระองค์พระองค์ก็ไม่ฆ่านะครับวางดาบใจท่านสงบ ใครฟังได้แล้วก็จะสามารถตื่นรู้ว่าผมกำลังสื่อถึงอะไร กำลังสื่อถึงว่า เพราะเรายังมีความอยากชนะเขาอยู่ อยากจะชนะความคิดอยากชนะอารมณ์อยากชนะความโกรธอยากชนะความหลง อยากเอาชนะกิเลสตัณหาเราคิดอย่างนี้การชนะเราเข้าใจว่ามันต้อง มีคนใดคนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ชนะแบบ เหมือนเราคิดว่าเราจะเอากำลังนี้ไปต่อสู้อย่างเงี้ย เหมือนเราคิดว่าเหมือนสงครามโลกเงี้ยมันต้องมีกำลังเยอะๆถามว่าคำว่าสงคราม หรือการสู้รบนี่มันไม่เคยทำให้ฝ่ายใดสงบ ถ้าไม่เข้าใจ เปรียบเทียบเหมือนสงครามโลกนี้ ถึงจะมีฝ่ายใดชนะแต่มันก็ต้องมีความวุ่นวาย นะครับ เพราะ สงครามมันเกิดจากกิเลส สงครามมันเกิดจากภายใน สงครามภายนอกอ่ะภายนอกระหว่างประเทศเนี่ยมันเกิดจากข้างใน นะครับ มันเกิดจากข้างในนะครับการที่เราจะทำให้กิเลสมาร มันดับไปหรือว่ามันสลายไป เราต้องหยุติการทำสงครามกับมัน นะครับ เข้าใจไหมครับ เหมือนพระพุทธเจ้าวางดาบลง รู้ว่ามีศัตรู ที่จะ มาต่อสู้เพื่อจะหวังผลประโยชน์ในดินแดนหรือว่า ในบ้านเมืองท่านวางดาบลง ใจท่านสงบ ท่านไม่ได้ชนะหมายถึงว่าชนะแบบ ไล่ครอบครอง หรือว่าไล่ชนะที่มีอำนาจนะแต่ท่านชนะก็คือท่านได้วางใจท่านแล้วว่าท่านจะไม่ต่อสู้เหมือนอาจารย์กำลังจะเปรียบเทียบว่าวันไรที่เราจะ ฝึกอะไรไปต่อสู้ทันทีนี่แหละคือกิเลสในใจของเรามันยังมี ถ้าใครได้ยินได้ฟัง เราคิดว่าพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยต้องต่อสู้มาก่อนนะถึงจะได้เป็นพระอรหันต์นั่นแหละแต่การต่อสู้กับ ของเราความคิดของเรากับของพระอรหันต์หรือพระอริยเจ้าท่านไม่ได้ต่อสู้แบบนั้น ท่านต่อสู้ด้วยสติปัญญาต้องเข้าใจว่าสติและปัญญา สติและปัญญาด้วยเส้นทางสายกลางสติปัฏฐานสี่ นะครับจะเป็นอิทธิบาทสี่นะครับจะเป็นสัมมาประธานสี่เนี่ย คือท่านรู้ นะครับมันเป็นปัจจตังที่แท้จริงที่ผมอยากมาเปิดเผยนะครับอยากให้ผู้คนนี้ เพราะว่าเราฝังใจนะครับว่ากิเลสนี้มันเป็นศัตรูเป็นผู้ร้ายอยู่ แล้วกิเลสอีกฝั่งหนึ่งมันอยู่ในจิตของเราเนี่ยมันก็สร้างขึ้นมาอีกเพื่อจะไปต่อสู้กับกิเลสและอารมณ์นั้นเวลามันเกิดขึ้นมา เฮ้ยเราต้องชนะวันนะถ้าวันนี้เราไม่ชนะนะอู้เราแพ้เนี่ยเราปฏิบัติมาตั้งนานเรา ยังไม่ก้าวหน้าเลยนะครับเรายังหลงอยู่ยังเพ้ออยู่ ยัง ลุกคบคานอยู่นะครับเดินก็ล้มอยู่นะครับนั่งก็ล้มอยู่อย่างเงี้ย เราก็ยิ่งไปยึดความเชื่อที่เราได้ยินได้ฟังจาก ครูบาอาจารย์พูดอีกนะครับว่านั่งไม่ลุกถ้าไม่ลุกจากที่นั่ง จะไม่ถ้าไม่บรรลุธรรมไม่เห็นสัจธรรมจะไม่ลุกจากที่นั่งอะไรต่างๆแล้วแต่เราจะเชื่อนั่นแหละเราถึงเอาความเชื่อมาค้นหาความเชื่อมันไม่เป็นความจริงผมถึงให้เอาความเชื่อมาพิสูจน์ได้ค้นหาความจริง ท่านจะได้คำตอบ ท่านจะหยุดการนะครับเขาเรียกว่าการยุติ การทำสงครามในใจ ระหว่างจิตพุทธะกับกิเลสมารนะครับ เมื่อจิตพุทธะได้เข้าใจแล้วเนี่ย จิตพุทธะวางอำนาจ วางกำลังที่ตัวเองสะสมมาเนี่ยกำลังไม่ใช่กำลัง เรื่องกำลังของสมาธิสติปัญญานะแต่เป็นกำลังอัตตานั้นท่านวางลง ท่านรู้ว่า เข้าใจเรื่องอนัตตาเมื่อเรายังพยายาม จะกอบกู้อยู่นี่ท่านก็รู้ว่า สงครามมันไม่เคยหยุด เมื่อเราทำสงครามนะครับเหมือนเราปฏิบัตินี้มันก็การทำสงครามกับกิเลส มันจะสงบได้ไงมันก็ไม่แตกต่างกับสงครามภายนอกเพราะว่า กิเลสภายในสร้างให้เกิดกิเลสภายนอกเหมือนเราได้ยินการเข็นฆ่ากันในต่างประเทศมันเกิดจากภายในนะครับถ้ายุติอย่างเงี้ย กิเลสภายนอกจะเกิดได้อย่างไรเหมือนว่าท่านก็เลยเข้าใจว่าการที่เราจะยุตินั่นแหละ เราหยุดนั่นแหละหยุดรบ หยุดรบนะครับ หยุดที่จะเอาชนะหรือว่าหยุดที่จะไปต่อสู้หรือว่า จะไปเข็นฆ่าหรือว่า รบกันในกลางสนามท่านหยุดยุติ เรียกว่ายุติ การรบนะครับการรบการฆ่าฟัน กิเลสมารสลายไปเพราะรู้ว่าปัญญาอันถ่องแท้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เกิดแล้วนะครับ ทำอะไรก็ไม่สะเทือนแล้วท่านไม่ได้ไปชนะที่ว่าท่านจะเอา สติเอาสมาธินี่ไปฆ่ากิเลสอย่างที่เราเข้าใจอย่างความเชื่อของเรา แต่ท่านกำลัง วางมือนะครับ วางมือนั้นซะวางอำนาจของอัตตากิเลสในฝั่งจิตอีกที่ เพราะว่าส่วนกิเลสมารมันอยู่ในส่วนความคิดอยู่ในส่วนสังขารเนาะอยู่ใน ส่วนอารมณ์ได้ไหมล่ะที่เกิดกิเลสราคะโทสะโมหะ แล้วก็เราก็มาสร้างกิเลสในฝั่งนี้อีกเพื่อจะไปฆ่ามันแต่พระพุทธเจ้ารู้ว่ามันเป็นกับหลัก มันเป็นกลของมารอีกที เพื่อจะให้หลอกเราเนี่ยสู้รบตบมือกันไม่จบไม่สิ้น ในวันที่ท่านจะนั่งจะอะไรนี่ก็สู้รบกับมันนี่ พระองค์ก็เห็นความ ไม่รู้เมื่อท่านเห็นความรู้ที่แท้จริงโอ้ ท่านก็เห็นได้แหละว่าการสู้รบกันมันไม่เคยจบสิ้นมันจะเข็นฆ่ากันไม่จบสิ้นเหมือนความวุ่นวายมันไม่จบสิ้นเพราะเรา อยากชนะเขานะครับแล้วก็จะอยากจัดการเขาเมื่อรู้ความจริงท่านวางลงไปมีเมตตา ปล่อยวางปุ๊บวางที่หยุดรบเลย หยุดที่จะทำศึกกับไอ้กิเลสเนี่ยไอ้ความคิดความกังวลเนี่ยจิตท่านสงบทันทีนะถ้าใครได้ยินได้ฟังคลิปนี้นะครับ ผมอยากให้คลิปนี้และเราเข้าใจนะครับหยุดทำสงคราม ไม่แตกต่างจากสงครามภายนอกนะครับถ้าหยุดทำปุ๊บเนี่ยมันสงบเลย ฝ่ายตรงข้ามมันก็ยุตินะครับภายในเพราะมันออกจากภายในเมื่อเราหยุดทำภายใน นี่แหละเขาเรียกว่าฆ่า ศัตรูด้วยปัญญาไม่ได้ฆ่าด้วยกำลังไม่ได้ฆ่าด้วย โมหะไม่ได้ฆ่าที่จิตมีโมหะมีโทสะ แต่เข้าจิตที่ เกิดการรู้ความจริงนะครับว่าเราจะยุติการสู้รบตบมือกับมันได้อย่างไรอย่างผมเนี่ยเข้าใจแล้วใครอยากจะโอ้ยต้องไปชนะอย่างง้นอย่างนี้โอ้ย ทำไปเถอะนะครับ คุณไม่รู้ความจริงกับเขาหรอกนะครับ เมื่อเขาทำไปทำไปนี่เขาก็ไม่มีทางที่จะสงบหรอกวันใดที่เราไล่สมาธิหน่อยแล้วก็คิดว่าสงบแล้ว วันใดแล้วที่เราฝึกสติได้แล้วก็คิดว่าสงบแล้วแต่ที่จริงไม่ใช่ มันยังก่อกวนในใจอยู่เพราะว่าเรายังมีศัตรูอยู่แต่เมื่อวางที่จะสู้รบตบมือทำศึกกับไอ้ตัวความคิดตัวอารมณ์น่ะ มันไม่ได้มีตัวตนมันเป็นแค่เงาของจิตสะท้อนออกมาจิตหรือว่าธาตุรู้ก็เป็นธาตุบริสุทธิ์เป็นเงาของธาตุบริสุทธิ์เป็นเงาของนิพพานอยู่แล้ว ไม่ต้องไปพยายามไปฆ่าอะไรกับใคร ฟังแบบนี้เพื่อให้ตื่นรู้นะครับท่านจะได้รู้ว่าการรับรู้ครั้งแรกนั่นคือของแท้รู้แล้วมันผ่านไป การรับรู้ไม่ว่าทางตาทางหูทางความคิดน่ะรู้ตัวนี้มันจะรู้บริสุทธิ์มันรู้ไม่มีความหมาย มันเป็นรู้สัจจะรู้ธรรมชาติไม่มีตัวมีตนไม่มีกิเลสไม่มี อะไรทั้งนั้นแต่ว่าตัวความคิดเนี่ยมันให้ความหมายมันไปสร้างปรุงแต่งรู้ขึ้นมาอีก มันถึงมีเรื่องราวมันถึงมีคนสัตว์มีตัวตนมันถึงไม่มีความว่างเปล่ามันถึงมีแต่เรื่องแต่ราวมันถึงมีสุขมีทุกข์เข้าใจให้ได้นะครับผมกำลังรวมยอดธรรมไว้ในคลิปนี้ แล้วก็จะให้ญาติธรรมนี้ลงคลิป ให้ฟังนะครับว่าอย่าเอาความเชื่อมาค้นหาความเชื่อหรือตามหาความเชื่อ จงเอาความเชื่อมาค้นหาความจริง จงหยุดทำ ศึกกับกิเลสนะครับ นางตัณหานางอรดีนี่เจอพระพุทธเจ้าวางใจแบบนี้แหละ ทำอะไรไม่ได้วันอะไรที่พระพุทธเจ้าฟื้นที่จะต่อสู้เขาเนี่ยมันก็จะรบกวนใจเราตลอดเพราะว่าศัตรู เป็นอารมณ์ก็จริงกิเลสเป็นศัตรูก็จริงแต่เรามาสร้างศัตรูขึ้นมาในจิตอีกทีเพื่อจะมีอำนาจอัตตาตัวนี้ไปฆ่าไปเอาชนะนะครับเมื่อวางปุ๊บเนี่ยมันสลายทั้งหมด ความเป็นตัวตนของกิเลสก็สลายไปความเป็นตัวตนในจิตก็สลายไปนะครับมันถึงชนะแบบไม่ได้มีการว่าต้องไปจัดการแบบที่เราเข้าใจใช้กำลังไปจัดการใช้สมาธิไปจัดการนะครับมันจัดการด้วยปัญญาคือการตื่นรู้นะครับ อยากฝากไว้เป็นธรรมทานนะครับให้เราเข้าใจเหมือนเรา มีการ เรียกว่าหยุดทำสงครามโลกภายนอกเนี่ยถามว่าบ้านเมืองสงบไหมสงบ เมื่อเราหยุดทำสงครามกับกิเลสหรือความคิดหรืออารมณ์ของเรามันก็สงบเหมือนกัน สิ่งเหล่านี้มันเป็นแค่อาการเปลี่ยนแปลงเป็นอนัตตา วันไรที่เราสร้างตัวตนขึ้นมามันก็จะมีตัวตนขึ้นมาทันที เพราะมันเป็นเงาของจิตอีกความคิดหรืออารมณ์เนี่ย และตัวจิตก็เป็นเงาของความว่างเนี่ยมันสะท้อนขึ้นมานี่ผมเห็นผมสอนธรรมะอันละเอียดขนาดนี้ นะครับมันจะเกิดขึ้นมาในขณะไหนถ้าเราคิดจะทำสงครามกับมันอ่ะความวุ่นวายจะไม่มีที่สิ้นสุด สงครามอยู่ที่ไหนความสงบจะไม่มีเลย วันอะไรที่หยุดทำสงครามหยุดจะสู้รบตบมือความสงบจะเกิดขึ้น ฟังให้เกิดการตื่นรู้นะครับรู้แรกรู้ไม่มีอะไร รู้แบบสังขารปรุงแต่งคือรู้มีความหมายนะครับมีคนมีสัตว์มีเราเห็นนู่นเห็นนี่มีเสียงคนนู้นคนนี้มีเสียงดีเสียงไม่ดีนี่เขาเรียกว่ารู้มีความหมายคือรู้ตัวปลอมเป็นค่าของอวิชชา รู้สัจธรรมแท้คือรู้แล้วจบกัน รู้แล้วจบไปเห็นแล้วจบไปได้ยินแล้วจบไปเป็นปัจจุบันขณะ แต่ตัวสังขารนี่มันเข้าไปปรุงแต่งไป ใช้สัญญานี้ไปจำอาการรู้แรกนะมาเป็นตัวรู้อีกให้เรานี่สับสนนี่มันไม่มีใครแกะรอยตรงนี้ได้ผมถึงมาสอน รู้แรกรู้ไม่มีกิเลสรู้ไม่มีตัวตน จบไปแล้วนะครับได้ยินได้จบไปแล้วเห็นจบไปแล้วแต่มีสังขารปรุงแต่งเนี่ย และมีความรู้สึกเกิดร่วมเขาเรียกว่าตัวเจตสิกเนี่ย เพราะว่าตัวเจตสิกกับจิตเนี่ยมันเหมือน ลักษณะเดียวกันแต่มันไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะครับเราจะได้เข้าใจนะครับเมื่อเราเข้าใจแบบนี้ตัวเจตสิกเนี่ยเป็นตัวปลอมเลยเป็นตัวฝั่งกิเลสเลย ทีนี้ตัวรู้บริสุทธิ์นี้มันก็รู้แล้วมันไม่มีมืดไม่มีสว่างไม่มีดำมีขาว ไม่มีเกิดมีตายแต่สิ่งที่เกิดตายนี้มันเป็นตัวจิตตสังขารที่จิตหลงสังขาร มันเหมือนดวงอาทิตย์นะครับดวงอาทิตย์เนี้ยมันหมุนไปตลอดเวลา ไปประเทศนู้นประเทศนี้ก็เห็นแต่เดี๋ยวเราไม่เห็นเราก็คิดว่ามันมืด ประเทศเรามืด แต่ไปสว่างประเทศอื่น เราก็คิดว่าดวงอาทิตย์นี้มันหายไปแล้วนะครับแต่ที่จริงมันไม่ได้หายไปไหนมันเหมือนธาตุรู้บริสุทธิ์นี้มันไม่ได้หายไปไหนก็เหมือน เรามาหลงเกิดหลับนั่นแหละ เราก็คิดว่าดวงอาทิตย์นี่มันหายไปแล้ว เป็นกลางวันของประเทศอื่นหรือคนยุโรปเป็นกลางคืนของเรา เราก็คิดว่าเนี่ยดวงอาทิตย์มันหายไปแล้วมันหลับไปแล้วนะฮะแต่ดวงอาทิตย์ไม่ได้หลับไปไหนมันเหมือนการเวียนว่ายตายเกิดนี้เหมือนกันเราเลยไม่เข้าใจธาตุรู้นี้เขาก็เลยไม่ได้เกิดไม่ได้หลับแต่มีสังขารนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดปฏิสนธิ สร้างตัววิญญาณหรือตัวรู้นี่ไปปรุงแต่งจิตปรุงแต่งวิญญาณเนี่ย นี่แหละคือตัวปลอมเป็นคราบของอวิชชาทั้งนั้นนะครับถ้าเข้าใจนี่มันเป็นคราบตัวปลอมทั้งหมด สร้างร่างกายขึ้นมาสร้างนามธรรมรูปธรรมขึ้นมาเนี่ยตัวปลอมนะครับแต่ตัวรู้นี่มันเหมือนดวงอาทิตย์ มันอยู่อย่างนั้นนะครับโลกจะหมุนไปเหมือนเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมีจริงเหมือนดวงอาทิตย์นี่มีจริงแต่กลางวันกลางคืนนี่มันก็เหมือนมีจริง มันเป็นมายานะครับเราจะได้ตื่นรู้กันนะครับผมอยากให้ทำนี้เกิดตื่นรู้กับท่าน เราจะได้เข้าใจรู้แรกของเรานะครับรู้แรกก็คือรู้ที่บริสุทธิ์ ก่อนที่จะมีการปรุงแต่งสร้างรู้ขึ้นมา แล้วก็มีไปใช้สัญญาไปจำไว้นะครับเป็นหนึ่งเดียวกันมันเราเลยหลงความคิด ว่าเป็นจิตแต่ที่จริงไม่ใช่จิตทำหน้าที่และจบไป ความคิดเนี้ยมันเป็นเหมือนหนึ่งเดียวกันในจิตเพราะว่ามันเป็นเงาของการสะท้อนออกมา จับตรงนี้ได้ท่านจะตื่นรู้ทันทีหยุดทำสงคราม แล้วก็อย่าเอาความเชื่อมาค้นหาความเชื่อตามหาความเชื่อเอาความเชื่อมาค้นหาความจริงดีกว่าอย่ามัวแต่เชื่อเชื่อเชื่อนะครับต้องชนะกิเลสอย่างงู้นอย่างนี้เมื่อท่านหยุดทำสงครามเนี่ยกิเลสมันสิ้นไปมันอ่อนแอเลย วันไรที่เรา พยายามฮึกเหิมใส่มันมันก็เหมือนกำลังของ ฝ่ายศัตรูตรงข้ามอย่างมารมันก็ฮึกเหิมใส่เราเหมือน ประเทศ ที่เขาต่อสู้กันต่างคนต่างไม่ยอมกันอย่างเงี้ย ถ้ามีความยอมรับแล้วก็ หยุดกันนะครับหยุดพระพุทธเจ้าชนะกิเลสด้วย เหตุผลนี้นะครับท่านจึงเรียกว่าทางสายกลางคือทางสายกลางเนี่ยคือทางสายกลางอริยมรรคเนี่ยทางสายกลางนะครับมันเป็นอย่างนี้ทางสายกลางไม่ได้สนว่าต้องแพ้ต้องชนะใคร หยุดทำสงครามก็สงบทันทีนะครับ เราจะได้เข้าใจนะครับเรื่องที่ผมสอน มันเหมือนดวงอาทิตย์นั่นแหละดวงอาทิตย์น่ะที่มันหมุนไปเราก็เห็นการเกิดแก่เจ็บตายเหมือนดวงอาทิตย์นั่นแหละ เหมือนเราเห็นกลางคืนก็คือการดับนะครับก็เหมือนการตายแล้วก็หลงยึดการเกิดแก่เจ็บตาย เราก็คิดว่าดวงอาทิตย์นี่มันหายไปแล้วนะครับแต่เหมือนนิพพานเนี่ยมันไม่ได้หายไปไหนมันแค่หมุนไปอย่างเงี้ย นะครับมันหมุนอย่างเงี้ย ไอ้สังสารวัฏหรือจิตตสังขารมันหมุนอย่างเงี้ยไปปฏิสนธิไปตาม31ภพภูมิอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่สามารถเห็นดวงอาทิตย์นั้นแบบ ตลอดเวลาไม่ได้มันถึงมีเห็นแค่12ชั่วโมงแล้วก็เปลี่ยนเป็นกลางคืนแต่ไปโผล่ที่อื่น ทีนี้เราก็จะเห็นธาตุรู้นี่ว่าไม่มืดไม่สว่างไม่เกิดไม่ดับเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ยเมื่อใครจับตรงนี้ได้ ทีนี้เราก็แค่มาหลงแค่เปลือกมันคือร่างกายตายเราหลงแค่เนี้ยก็เหมือนเราหลงกลางวันกลางคืนอย่างเงี้ยเราก็เชื่อว่ามีกลางวันกลางคืนจริงไม่ใช่ แต่ที่จริงมันแค่เปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยแต่ดวงอาทิตย์มันเปรียบเหมือนตัวธาตุรู้บริสุทธิ์ กลางวันกลางคืนนี่เปรียบเหมือนสังขารปรุงแต่งก็เหมือนเปรียบเทียบการเกิดดับหรือว่าการมี31ภพภูมิอยู่จริง ที่เราไม่สามารถที่จะให้ดวง อาทิตย์นั้นมันอยู่ถาวรได้เราไม่สามารถเห็นแบบนี้ได้แต่ว่าดวงอาทิตย์นั้นจะเห็นหรือไม่เห็นมันก็เป็นของมันอย่างนั้นดำรงอยู่อย่างนั้น แสดงอิทธิฤทธิ์ของมันอย่างนั้นแสดงความบริสุทธิ์ของมันอย่างนั้นแสดงแสงของมันอย่างนั้นแสงสว่างของมันอย่างนั้น ฝากไว้เป็นธรรมทานนะครับถ้าใครอยากตื่นรู้หยุดทำสงครามแล้วก็หยุดเอาความเชื่อไปตามหาความเชื่อแล้วก็ให้เข้าใจ รู้บริสุทธิ์คือรู้แรก รู้ที่ปรุงแต่งคือรู้มีความหมายมีตัวมีตนคือรู้อวิชชาคือตัวสังขารนั่นแหละเข้าใจดวงอาทิตย์ว่า มันดำรงอยู่อย่างนั้นแต่กลางวันกลางคืนเปรียบเหมือนจิตตสังขารสาธุนะครับ